สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ตอนนี้เวลา 10:25 น.นะครับ ระหว่างเดินทางไป ร่วมงาน ที่ป่ามานพ ที่บ้านป่ามานพนะครับ ก็พอดีมาสะดุดกลวยนิดนึงนะครับก็อยากให้ดูวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สภ.บางพลี บริเวณ หน้าตลาด ก่อนถึงตลาดเรือบิน เป็นป้อม จราจรชุมชนบางปลานะครับเดี๋ยวให้ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ผู้กอง ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะ เป็น เครื่องที่ผู้กองใช้เป็นเครื่องปรับแบบใหม่นะ อันนี้น่าจะเป็นผู้กองนะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะน่าจะเป็นผู้กอง ระหว่างเดินทางฮะก็เห็น มาสะดุดกลวยก็เลยขออนุญาตแวะเยี่ยมชมนิดนึงนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะครับถ้าการไลฟ์สดนี้ไป โดนผู้ใดหรือโดนประชาชนท่านใดนะครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะครับเพียงแค่อยากเผยแพร่วิธีการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นเองนะครับ ถ้าโดนผู้ใดหรือโดนประชาชนท่านใดนะครับต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ FC ที่เข้ามาดูไลฟ์สด แล้วก็ที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับ รบกวนแสดงความคิดเห็นด้วยคอมเมนต์ที่สุภาพนะครับ อ๋อเข้าข่ายเหรอครับ ไม่เข้าข่ายหรอกครับวิธีเรามานำเสนอการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ เราไม่ได้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ กีดขวางการปฏิบัติหน้าที่ใดๆทั้งสิ้นเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาลงไปเยี่ยมชม ระหว่างกำลังจะเดินทางไป เพื่อประโยชน์ สาธารณะนะครับไม่มีจุดประสงค์อื่นใดนะครับ แบ่งปันวิธีการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้เป็นสะพานลอยอันนี้เป็นป้อม ชุมชนบางปลานะครับ ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ การจราจรก็จะติดขัดนิดนึงอันนี้เป็นฟุตบาทนะครับ ท่านก็จะตั้งบนฟุตบาทแบบนี้แหละ มีตำรวจอยู่4 นาย มีตำรวจอยู่4 นาย อันนี้ก็จอดบนฟุตบาทเหมือนเดิมนะครับ ฟุตบาทนะ ย้ำว่าเป็นฟุตบาท อันนี้เป็นฟุตบาทอันนี้เป็นป้อม ชุมชนบางปลานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเอาร่มของสะพานลอยตรงเนี้ยเอาไว้เป็นร่มนะยืนดักกันดูร่ม ก็ถามว่ามีกล้องไหมกล้องโอเคเนี่ยกล้อง การจราจรก็นู่นนะรถติดยาวไปถึงนู่น ให้ดูป้ายนะครับ ไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่าน ไม่มีนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่านเพราะป้ายมีอยู่แค่นี้ อันนี้เป็นช่องผู้ควบคุมด่านไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่าน ป้ายก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่แค่นี้นะ ไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่านนะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบุด้วยนะครับ ว่าเป็นด่านอะไร ไม่มีนะ ป้ายมีแค่นี้ครับ ก็รถก็จอดไว้บนฟุตบาทนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้อม ชุมชนบางปลาเนี่ยรถซาโล่ จอดบนฟุตบาทมอเตอร์ไซค์ก็จอดบนฟุตบาทนะครับ ก็จะมีกรวยกั้น กล้องตรงนี้ นะครับ ก็โอเคนะมีกล้อง แต่ป้ายนะครับ ป้ายไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่าน แล้วก็นะฮะการจราจรนู่นรถติดไปยันนู่นนะครับ ติดเพราะอะไรติดเพราะว่า ตำรวจ3 นายนี้มายืนนะครับ ตำรวจ3 นายนี้มายืน นะ อันนี้รหัส631ครับ นี่นะฮะนี่ อันนี้เป็นบริเวณฟุตบาท เอาไว้ให้เป็นทางเดินให้ประชาชนเดิน ก็จะมีมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่ จอด จอดบนฟุตบาทครับ ถ้าเป็นของประชาชนก็น่าจะโดนข้อหา จอดบนฟุตบาทแต่อันนี้เป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผู้กองครับ ผู้กองครับสอบถามได้ไหมครับ ผู้กองไม่ให้คำตอบ ท่านถ่ายไปลงเหรอครับถ่ายไปลงไหม ถ่ายไปลงไหม
ถ่ายไปลงไหม
อ๋อไลฟ์สดเลยครับอันนี้ไลฟ์สดเลย ผมถามท่านว่าท่านถ่ายไปลงไหม
นะครับ ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเหรอเมื่
ถ่ายได้ลงไม่ครับพี่
อกี้ท่านทำอะไรนะเมื่อกี้ท่านทำอะไร
ถ่ายหน้าภาพถ่ายหน้าภาพถ่ายภาพ
ถ่ายผมไหมไม่
ไม่หันหลังให้
อ๋อไม่ได้ถ่ายผมใช่ไหมโอเคได้ครับ
ครับไม่ถ่ายเรา ถ้าผมไปถ้าผมเสียหายคุณก็ กฎหมายใหม่เขาบอกแล้ว
อ๋อไม่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ถ่ายได้
ไม่ เข้าใจครับถ่ายแล้วถ่ายเพื่ออะไรถ่ายเพื่ออะไร
ถ่ายได้ถ่ายได้ ถ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์
โอ้ได้ครับเดี๋ยว
เพื่อให้ประชาชนรู้ว่า
ได้
สภ.บางพลีไม่ปฏิบัติตามระเบียบ
ผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ครับ
พบคนหน้าด่านครับ
ระเบียบเขามีให้พวกท่านปฏิบัติแต่พวกท่านไม่ปฏิบัติ
อย่าให้เสียหายกันแล้วกันครับถ้าผมทำตามกฎหมายไม่เป็นไร
นะครับ ไม่ผมถามระเบียบเฉยๆผมไม่ได้ถามกฎหมายผมถามระเบียบเฉยๆ
ได้ครับได้
ครับ ระเบียบเขาบอกว่าจุดตรวจจุดสกัดต้องมีป้ายผู้ควบคุมด่าน ผู้กองครับ ผู้กองสอบถามได้ไหม สอบถามได้ไหมครับ
ว่าไงครับผม
ป้ายผู้ควบคุมด่านอยู่ไหนครับ
ต้องครับผมครับผมควบคุมด่านครับผมร้อยตำรวจเอกครับ
ทำไมไม่มีชื่อท่านล่ะครับ
มีครับมีครับอยู่ในคุมไอ้นี่ครับ
ไม่ป้ายอ่ะในป้ายมันไม่มี
มีครับมีครับมีครับ
มันมีตรงไหนผู้กอง ผู้กองก็พูดไปเรื่อย ผู้กองไปชี้ผมดูหน่อยดิชื่อผู้กองอยู่ตรงไหน นะครับผู้กองบอกว่ามีชื่อแต่ไม่มีนะครับ ในป้ายไม่มีชื่อผู้กองนะครับแต่ผู้กองบอกว่าผู้กองเป็นผู้ควบคุมด่าน เรามานำเสนอนะครับวิธีการปฏิบัตินะครับ มีผู้กองอยู่ท่านหนึ่งนู่นผู้กอง นะครับ ผู้กองบอกว่ามีป้ายผู้ควบคุมด่านแต่ ในป้ายนั้นไม่มีชื่อผู้กองนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูอีกรอบนึง เนี่ยจอดบนฟุตบาทเลย เดี๋ยวจะจบไลฟ์สดนี้นะครับขออนุญาต โทรปรึกษา ท่านผู้กำกับสภ.บางพลีนิดนึงนะครับ ว่าระเบียบการตั้ง ของ จราจรสภ.บางพลีเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ ผู้กองบอกว่ามีป้ายชื่อผู้กองนะครับ ชื่อผู้กองอยู่ตรงไหนช่วยผมหาหน่อย อันนี้เป็นป้ายชื่อที่บอกว่ามีผู้ควบคุม ชื่อผู้กองอยู่ตรงไหนครับ ชื่อผู้กองอยู่ตรงไหนเอ่ย ใครเห็นชื่อผู้กองบ้างไม่มีนะครับ ไม่มีครับแต่ผู้กองบอกว่ามี ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะดูมุมกว้างให้หน่อย ชื่อผู้กองอยู่ตรงไหนป้ายมันมีแค่นี้ เนี่ยป้ายมันมีอยู่แค่นี้ แล้วผู้กองบอกว่าชื่อผู้กองอยู่ตรงไหน มีใครเห็นชื่อผู้กองบ้าง เห็นไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับ ชื่อผู้กองไม่มี แล้วก็บนฟุตบาท ครับผมนายดาบ
คุณได้รับอนุญาตยังครับ
อนุญาตจากใครครับ
อนุญาตในการถ่ายรูปถ่ายอะไรครับ
อะไรอนุญาตจากใครครับ
ไม่คุณอนุญาตจากพวกผมยัง
อ๋อท่านอนุญาตผมเหรอ
ไม่ใช่คุณขออนุญาตขยานการถ่ายรูปครับ
อ๋อไม่ต้องขออนุญาตถ่ายรูปเจ้าหน้าที่ไม่ต้องขออนุญาต
ไม่เกี่ยวครับเพราะกฎหมายใหม่ก็มีนะครับ
เพราะมันไม่เกี่ยวหรอกถ้าไม่ท่านนายดาบบอกว่าผมทำผิดกฎหมายเป็นนายดาบเอาบันทึกจับกุมมาเลย
ครับ
มา นายดาบบอกว่าผมทำผิดกฎหมาย
เพราะตอนนี้ เขาให้ไลฟ์คุณได้อนุญาตยังครับ
ไม่ใช่ นายดาบจะเข้าใจผิด เจ้าหน้าที่ถ้าใส่ชุดตำรวจปุ๊บเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่มีครับ
เป็นคนของประชาชน
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เข้าใจครับแต่ว่า
นายดาบชื่อ เอางี้นายดาบชื่ออะไรดีกว่านายดาบชื่ออะไร
ตอนนี้นะผมบอกให้นะ
ครับผม
การไลฟ์สดหรือการถ่ายรูปต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับ
ไม่
เอาแล้วแต่
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ผมสามารถ
เดี๋ยวคุณ ติดต่อร้อยเวรนะครับ
ให้ติดต่อเพื่อ
ถ้ามีความผิดจริงผมจะจับนะโอเคไหมครับ
นายดาบบอกชื่อมาเลยว่านายดาบจะจับนี่นายดาบบอกชื่อมาเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถ้าจับจริงทุกกระทรวงผมมีนะครับเดี๋ยวคุณร้อยเวร
ครับไม่นายดาบบอกชื่อมาเลยนายดาบบอกชื่อมาเลย
นะครับโอเคครับเดี๋ยวเย็นครับเดี๋ยวขอคุณร้อยเวรกินครับ
นายดาบชื่ออะไร
เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้กัน
ไม่นายดาบชื่ออะไรตอนนี้
เดี๋ยวรู้กันครับแล้วคุณมีอะไรมาครับนี่
มีอะไรครับ
มีอะไรมาจากไหนครับนี่
มีอะไรมาจากไหนครับ
แม่คุณมาจากไหนยังไงครับนี่
ผมมาจากบ้าน
มาถ่ายรูปเขาได้ไงล่ะ
เอามันไม่ได้เหรอ
คุณรู้คุณแสดงว่าคุณไม่ดูกฎหมายดูอะไรเลยครับ
ผมรู้แล้วกัน
รู้แล้วคุณทำอีกอ่ะ
ถ้าผิดนายดาบเอาบันทึกจับกุมมา
ไม่ก็ไม่ผิดคุณทำอย่างอื่นนะครับ
มันไม่ผิดไง
เขาดูแล้ว มีเลย
มันไม่ผิดไง
โอ้คุณไม่เห็นเขาลงไลน์ลงคลิปลงอะไรหรอก
มันไม่ผิด ถ้าตราบใดเจ้าหน้าที่ใส่ชุดข้าราชการ
เอาเลยครับ
แล้วปฏิบัติหน้าที่ไม่ผิด
ครับไม่เกี่ยวครับพอเขาทำหน้าที่ปุ๊บแล้วคุณไปไลฟ์สดเขาหรือถ่ายรูปเขาต้องขออนุญาตก่อนครับ
ไม่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณร้อยเวรครับร้อยเวรโอเคนะ
ไหนร้อยเวรอยู่ไหนครับร้อยเวรอยู่ไหน
นะครับร้อยเวรจับผู้ความผิดอยู่ครับท่านนี้ครับเขาเดินอยู่นู่นครับ
อ๋อ ได้ เมื่อกี้ผมเดินไปคุยก็ยังไม่คุยเลย
ก็ไปคุยนะครับเพราะเขาไม่ทำอะไรผิดนะครับ
ก็นั่งไงแล้วท่านทำไมมาคุยกับผมอ่ะ
และแต่ที่พูดให้ฟัง เดี๋ยวมันจะเป็นวันของคุณเองเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ครับผมได้ ครับ
แล้วคุณจะมาขอโทษทีหลังไม่เอานะ
ไม่ มีขอโทษจริงๆนายดาบนั่นแหละถ้านายดาบแน่จริงนายดาบบันทึกจับกุมมาเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณเอง
แล้วนายดาบเป็นคนลงชื่อบันทึกจับกุมนะ
ใช่ครับผมโอ
โอเค
ฮะ
ไปเลยครับเชิญเอาบันทึกจับกุมมา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับจะรอร้อยเวรสักครู่
เอาบันทึกจับกุมมาเลยครับนายดาบ
เดี๋ยวรอให้สักครู่นะครับ
โอ้ทำไมต้องรออ่ะ
อ้าวร้อยเวรมีอำนาจในการจับแล้วผมก็จับเดี๋ยวทุกอย่างก็ว่ากันไปตามระเบียบ
ได้ ได้ครับได้
ไม่ใช่ว่าจุด45นี้นี้มันก็ไม่ใช่แล้ว
ได้ครับ
นะ
ได้ครับ แต่นายดาบผมถามชื่อจริงนายดาบมีชื่อไหม
แล้ว ก็มีครับ คนทุกคนมีหมดแล้ว
ตามพรบ จรรยาบรรณและจริยธรรมตอนที่3ข้อ16วงเล็บ
ผมไม่ เกี่ยวครับ
5 ถ้าประชาชนร้องขอ
แล้วผมร้องขอ
ผมร้องขอผมประชาชน
ก็มี ไม่รู้ครับอันนี้มันไม่
เอาไม่รู้ เป็นตำรวจไม่รู้
แล้วคุณครับ แล้วค่อยว่ากันครับค่อยว่ากัน
ตามพรบจรรยาบรรณและจริยธรรมนะครับ ตอนที่3ข้อ 16วงเล็บ 5
เอาบางที คุณมาไลฟ์สดอะไรเงี้ย
ไม่
แล้วเกิดความเสียหาย
ดาบผมถามแค่นี้ ตอนที่3ข้อ16วงเล็บ5เขาว่าไง
อย่าค่อยว่าครับอย่าค่อยว่ากัน
เอาไม่ว่าเองโอ๊ย
อย่าค่อยว่าครับ
มาเดินไปหาเลยดีกว่า
เดี๋ยวพอเราเวรเขาจับอยู่
มาเดินไปหาเลย
ไม่เขาต้องจับอยู่ไหมครับ
ว้าว
แล้วคุณให้ยังไงอ่ะ
นี่แค่ชื่อยังไม่บอกเลย
เดี๋ยวบอกที่หลังก็ได้ครับแล้วที่คุณมีชื่ออะไร
บอกตอนนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ให้ประชาชนเขาจะได้รู้ว่าอ๋อกฎหมายใหม่เนี่ยคือห้ามไล่ตำรวจ
ถ้า
เวลาปฏิบัติหน้าที่ ใช่ไหม
คุณแต่ว่าคุณไม่ดูอะไรทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ตายแล้ว
เอาดีนะ
ไม่แล้วคุณ
ไม่
ไม่มีทางอย่างอื่นไง
นายดาบยืนยันว่าจะจับผมใช่ไหม
ไม่ถามหน่อยว่าทำไมต้องมาทำต้องอะไรนี้เพื่ออะไร
ผมถามนายดาบว่าสิ่งที่ผมมาไลฟ์เนี่ย
ไม่เพื่ออะไรเพื่อ
มันไปทำให้นายดาบเดือดร้อนตรงไหน
มีนะครับมี
เดือดร้อนตรงไหนครับ
คุณต้องกวนเขาอะไรเขาก็ว่าไป
ไม่ อันนี้บนฟุตบาท
ไม่เกี่ยวครับ
ผมเดินบนฟุตบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ผมเดินไปกีดขวางไหม
การเข้าใจครับแต่ว่าคุณก็ใจเขาอะไรก็อย่าพูดคุยแล้วกันฉันอย่าลบร้อยเวรให้เขาร้อยเวร นั่นแหละครับ
เนี่ยแค่
จะให้ว่ากัน
ป้ายผู้ควบคุมด่านยังไม่มีเลยนายดาบ
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณร้อยเวรครับ
เห็นไหมขนาดนายดาบเป็นคนปฏิบัติหน้าที่แท้ๆเนี่ยป้ายผู้ควบคุมด่านยังไม่มีเลย
เดี๋ยวคุยแล้ว ก็ เดี๋ยวคุณร้อยเวรร้อยเวรนะครับเวียนนาจ ก็เดี๋ยวเชิญร้อยเวรครับหนุ่มแล้วควบคุมอย่างนู้น
ขนาดระเบียบเขาบอกระบุไว้ท่านยังไม่ทำเลย
เดี๋ยวคุยร้อยเวรครับร้อยเวร
ผมถามว่านายดาบรู้ระเบียบการตั้งจุดตรวจจุดสกัดไหม
ก็คุยร้อยเวรครับ
ถ้าไม่งั้นนายดาบไม่ต้องคุยกับผมถ้างั้นอย่าคุยกับผมนะ
ก็นี่คุยร้อยเวรครับ
อย่าคุยกับผมนะอย่าคุยกับผมนะ ผู้การครับ ผู้การ เพราะว่านายดาบบอกคุยกับร้อยเวรผมไม่คุยกับนายดาบ คุยกับผู้กองดีกว่านะ ถ้าตำรวจนะครับยศนายดาบ แล้วมาบอกว่าประชาชนเนี่ยนะครับ แล้วมาบอกว่าประชาชนอย่างผมเนี่ยนะครับ มากีดขวางการปฏิบัติหน้าที่มาทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยาก มันไม่ใช่นะครับกฎหมายใหม่เขาออกมาเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหใครตั้งกล้องไลฟ์ก็ผิดกฎหมายไม่ใช่นะ ผมมายืนคอยร้อยเวรผู้กอง ตอนนี้ผู้กองกำลังทำการจับ อยู่นะครับ เราจะไม่ถ่ายประชาชนเราถ่ายเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวให้ผู้กองเป็นคนอธิบายนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย มันผิด ยังไงข้อหาอะไรนะครับ ประชาชนเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกัน ว่าไอ้พรบข้อมูลเนี่ย แล้วผมมาไลฟ์สดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่มันผิดจริงไหมนะครับเดี๋ยวฟังอธิบายจากผู้กองนะครับ เดี๋ยวให้ผู้กองปฏิบัติหน้าที่ก่อน อันนี้ผมยืนอยู่บนฟุตบาทนะครับอันนี้ฟุตบาทนะฟุตบาท ผมยืนอยู่บนฟุตบาทเราจะไม่ลงไปรบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับแต่นายดาบเมื่อกี้เขามาหาเขามาเรียกผมไปคุย เขามาหาผมไปคุยเขาชวนผมไปคุยเขาเรียกผมไปคุย ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปรบกวนเจ้าหน้าที่ใดๆเลยนะครับแต่ นายดาบเดินออกมาจากป้อมกวักมือเรียกผม แสดงว่านายดาบอยากคุยกับผมนะ ผมไม่ได้เข้าไปก่อกวนท่าน นะครับ ผมจะต้องการสอบถามเนี่ยกับผู้กองท่านเนี้ย เพราะว่าท่านยศใหญ่สุดแล้ว แต่ชื่อในป้ายผู้ควบคุมด่านไม่มี นะครับป้ายชื่อผู้คุมด่านไม่มีชื่อท่าน นะครับผมแค่สงสัยระเบียบในการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรเนี่ย เขามีไว้เพื่ออะไรให้ใครปฏิบัติ เดี๋ยวมาเราสอบถามผู้กองกัน ตอนนี้ผู้กองได้ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะระบบอะไรอะเดี๋ยวสอบถามผู้กองแล้วกันเราไม่รู้ เดี๋ยวให้ผู้กองอธิบายนะครับ เรื่องการใช้คู่มือตัวใหม่นี้ไอ้เครื่องมือตัวใหม่นี้ ประชาชนเราจะได้ประโยชน์ไปพร้อมๆกันนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อเทคโนโลยีของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันก้าวไกลไปถึงขนาดนี้แล้ว นะ โดยไม่ต้องออกใบสั่งมีเครื่องมือตัวนี้อำนวยความสะดวก เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ผู้กองปฏิบัติหน้าที่อยู่ผมอยู่บนฟุตบาทนะเนี่ยผมอยู่บนฟุตบาท เดี๋ยวให้ผู้กองปฏิบัติหน้าที่เสร็จก่อนนะครับ อยากให้นายดาบมาทำบันทึกจับกุมมากเลย อยากให้นายดาบมาทำบันทึกจับกุมมากเลย ไม่นายดาบเขาเป็นตำรวจเราเป็นประชาชนนะครับเราไม่รู้กฎหมายเท่าตำรวจหรอกโอ้นายดาบนี่จะเกษียณแล้วนะ นายดาบต้องรู้กฎหมายมากกว่าประชาชนเลยครับเราจะไปว่านายดาบไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือตัวใหม่นะเครื่องมือตัวใหม่นะครับโดยไม่ต้องเขียนใบสั่งนะครับ ก็คือเอาใบขับขี่มาแล้วก็กดหมายเลขกดอะไร มันก็จะขึ้นข้อกล่าวหาก็จะให้ประชาชนสแกนจ่ายปุ๊บได้เลย นี่ครับ นะ เอาก็สบายๆนะฮะ ป้ายก็ไม่มีชื่อนะครับ ป้ายก็ไม่มีชื่อผู้ควบคุมด่านนะครับ ส่วนผู้กองที่ยืนบอกว่ามีชื่ออยู่มีชื่ออยู่ก็ไม่รู้ชื่ออยู่ตรงไหนนะครับ ฝากผู้กำกับสภ.บางพลีด้วยครับ ฝากผู้กำกับสภ.บางพลีด้วย ฝากผู้กองไปแล้ว ผู้กองครับ ผู้กองครับนายดาบบอกว่าผมไลฟ์สดผิดกฎหมาย ผู้กองอธิบายได้ไหมครับ
จะไล่คุณทำอาชีพอะไรครับคุณทำอาชีพอะไรผมทำอาชีพผม
อ๋อไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมผู้กองไม่ผิดใช่ไหม ผู้กองครับผิดไหม ผู้กองบอกว่าไลฟ์จะไลฟ์ไปเลย เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ อ่ะเราไปคุยกับนายดาบต่อ เพราะว่านายดาบจะรู้กฎหมายกว่าผู้กองนะครับ ไปคุยกับนายดาบต่อ หมายเลขหมวก623นะครับ623นายดาบ นี่นายดาบท่านนี้บอกว่าถ้าประชาชนมาไลฟ์ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ผิดกฎหมาย ครับ ถามชื่อก็ไม่บอก แต่รถเจ้าหน้าที่จอดบนฟุตบาทได้ นะ เราไม่ได้ขีดขวางนะ ไอ้การไปถ่ายประชาชนนะครับอันนั้นผมเข้าใจนะครับ แต่การเรามาถ่ายตำรวจปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพื่อเผยแพร่วิธีและขั้นตอนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ถ้า ระดับนายดาบอายุขนาดนี้แล้วยังเข้าใจกฎหมายว่าการที่ประชาชนอย่างเรามาไลฟ์สด แล้วมันผิดเนี่ยนะครับ แล้วมันผิดเนี่ย นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้จะว่าไง ก็อยากให้นายดาบนะ นายดาบครับ นายดาบครับ นายดาบไม่คุยกับผมซะแล้ว เอาจริงเหรอมีตรวจเยี่ยวด้วยเหรอ ก็มียืนกันอยู่4 คนเนี่ยยืนกันอยู่4 คนนะครับ ยืนกันอยู่4 คน ไปสั่งไปจ่ายที่ไหนก็ได้พี่สภ.ไหนก็ได้ครับ นะฮะ อันนี้เป็นทางออกจากปั๊มนะเนี่ยออกจากปั๊มแล้วก็เอาป้ายไปวางไว้หน้าปั๊มเลย ซึ่งป้ายนั้นก็ไม่มีชื่อผู้กองหรอก นายดาบครับนายดาบออกบันทึกจับกุมไหม นายดาบออกบันทึกจับกุมผมไหม อ้าวไม่คุยกับผมซะแล้วโอ้ย ตายแล้ว เนี่ย623ไม่มาคุยกับผมซะแล้ว เมื่อกี้เห็นเก่งจัง ให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่ว่ามันมีป้ายผู้ควบคุมด่านตรงไหน ให้ดูใหม่นะครับ อ่ะ ชัดๆเลย เนี่ย อันนี้ตั้งบังไว้เนี่ยตั้งบังไว้นะ ถามว่าบังยังไงอ่ะบังไหม เนี่ยบังไหม แล้วมีชื่อผู้ควบคุมด่านไหม มันมีอยู่แค่นี้เนี่ยมีอยู่แค่นี้เนี่ยมีอยู่แค่นี้ แล้วเนี่ยเป็นทางออกจากปั๊มเนี่ยฮะออกจากปั๊มมาปุ๊บ เจอป้ายเลย คนออกจากปั๊มมาแทนที่จะชิดซ้ายไม่ครับต้องออกไปเลนสองเพราะตรงนี้เขาบังไว้ นะตรงนี้เขาบังไว้ คนที่ออกจากปั๊มมาต้องวิ่งไปเลนสอง ถามว่ารถเลนสองเยอะไหมนู่นขึ้นสะพานมานู่น ป้ายบอกล่วงหน้า150 เมตรว่ามีจุดตรวจไม่มี ครับสภ.บางพลี แน่ อันนี้หน้าด่าน ป้ายมีแค่3อันนี้นะครับอันนี้ป้ายใส่ชื่อผู้คุมด่านแต่ไม่มีชื่อนะครับ ซึ่งไอ้ป้ายขาวๆนั้นก็ตั้งบังไว้เห็นไหมฮะ อันนี้รถออกจากปั๊มมาปุ๊บเห็นไหมเอาโกงเหล็กเอากลวยมากั้น รถออกจากปั๊มก็ต้องวิ่งเลนสองต้องออกไปเลนสองซึ่งรถมันติดยาวไปนู่นเห็นไหมครับ นี่แหละครับเป็นวิธีและขั้นตอนของ นี่เอาอันนี้ดีกว่าเอาชัดๆเลยอันนี้ฟุตบาทนี่ฟุตบาท นี่รถเจ้าหน้าที่ เนี่ยฟุตบาท เห็นไหมครับ รถเจ้าหน้าที่สามารถ จอดได้ จอดได้จอดได้ นี่ก็รถเจ้าหน้าที่นะครับสามารถจอดได้ เป็นทางเดินเป็นฟุตบาททางเดินก็จอดได้636 631 614 632แล้วก็ผู้กอง เป็นของสภ.บางพลีนะครับซึ่งมาปฏิบัติงานอยู่ที่ สถานีตำรวจชุมชนบางปลา ครับ ที่ยืนอยู่นั่นเป็นใบสั่งหมดเลยนะครับมีผู้กองคนเดียวที่มีไอ้เครื่องอัตโนมัติเครื่องรุ่นใหม่มีผู้กองคนเดียว นะครับ ส่วนนายดาบนี่ว่าจะจับกุมผมก็ไม่เห็นทำบันทึกจับกุมสักที ใช่ไหม เนี่ย นายดาบว่าจะจับกุมผมก็ไม่เห็นจับกุมสักที ผู้กองก็บอกว่ามีป้ายนะครับ มีป้ายป้ายมันมีแต่ชื่อผู้กองไม่มี ผู้กองไม่ใส่ชื่อตัวเองในป้าย แล้วระเบียบที่เขาออกมาให้ผู้กองปฏิบัติมันคืออะไรผมถามแค่นี้แหละ นะแล้วถ้าเกิดนายดาบนะและยศระดับนายดาบแล้วมาบอกว่าเอ้ยถ่ายตำรวจไม่ได้ผิดกฎหมายจับกุมคุณนายดาบเมื่อไหร่จะมาออกใบจับกุมกับผมสักที เดี๋ยวให้นายดาบเสร็จก่อน ให้นายดาบเสร็จก่อน รอนายดาบออกบันทึกจับกุมผมหน่อย รอนายดาบ ออกบันทึกจับกุมให้ผมหน่อย ไม่ได้ไปกีดขวางนะครับอันนี้บนฟุตบาทนะ เรามาดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของนายดาบ ซึ่งบอกว่าการที่ผมมาไลฟ์สดนายดาบเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ โอ้กล้องผมร้อน กล้องผมร้อนมันจะตัดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าครับเครื่องมันร้อน มันเตือนแล้วมันจะตัดแล้ว เห็นไหมรถออกจากปั๊มมาติดเต็มรถที่ตรงมาก็ติดเต็มนะครับ แต่ตรงนี้เป็นร่มไง ตรงนี้เป็นร่ม รถจอด ตรงทางเดินเลย อันนี้เรียกนายดาบเรียกรถหยุดเห็นไหมเรียกรถหยุดเนี่ยทางเข้าซอยอันนี้เป็นซอยนะ